Shall we begin?
Let's begin now.
Shall we begin?
สวัสดีสมาชิกศูนย์สร้างสุขทุกวัยบางนาทุกท่านครับวันนี้นะครับพวกเราเจ้าหน้าที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยบางนา มีกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ขั้นพื้นฐานนะครับให้ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องขอแนะนำตัวกันสักเล็กน้อยนะครับครูผู้สอนนะครับนายอานนท์อุดมคติหรือครูเอฟครับ วันนี้เป็นทักษะอะไรที่เราจะมารับชมกันนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันได้เลยครับ สำหรับทักษะในวันนี้นะครับมีชื่อว่าทักษะการพุ่งจรวดเตะขานะครับสำหรับทักษะการพุ่งจรวดเตะขานะครับเป็นทักษะที่จะนำไปสู่ในท่าฟรีสไตล์นั่นเองนะครับวิธีการปฏิบัตินะครับง่ายๆเลยเราจะเริ่มให้นั่งบนขอบสระก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยๆชูมือขึ้นเหนือศีรษะนะครับโดยที่ให้แขนเหยียดตรงนะครับและวางอยู่ในตำแหน่งด้านหลังใบหูอ่าถูกต้องครับหลังจากนั้นนะครับค่อยดูความเรียบร้อยดูความพร้อมหลังจากนั้นนะครับจะค่อยๆเริ่มออกตัวในลักษณะของการพุ่งจรวดเตะขานะครับ อ่าเราจะพุ่งจรวดไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ หน้ายังคว่ำอยู่ในใต้น้ำอยู่นะครับหลังจากนั้นค่อยๆนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกต้องครับพุ่งไปเรื่อยๆนะครับตีขาเตะขาให้ต่อเนื่องให้สม่ำเสมออ่าถูกต้องครับขอบคุณครูเอฟมากนะครับและนี่คือทักษะการพุ่งจรวดเตะขาไม่ยากครับถ้าทุกท่านลองฝึกลองปฏิบัติตามกันดูได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ